เป็นจะได้นี่ มือไปใส่ต่อนี่
โอ้ย กุลพ่องโลด
ปาด
ร้านไม่ห่าง
โอ้ย
ห่างลูกสอง
โอ้
เรื่องก้นบ่ต้องซอหรอก โอ้ ยังน้อย มันหากระสุกยาว <laughs> มื้อฮื้อพุ้นละ มื้อวันพุธพุ้นสิได้เบาแหน่จักหน่อย ตัดเอาจักไปตัดข้าวหั่น
เมื่อยก็อยู่ซื่อเนาะ
โอ้ย มันแน่นอน
สบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวและสวัสดีพี่น้องชาวไทยเนาะ มื้อนี้สิมาพ่นข้าวพี่น้อง พ่นข้าว ปั่นข้าว สีข้าว
อย่าพี่ว่าอย่าครับพี่น้องครับ
<laughs> เขาบ่ต้องบอกว่ามันสภาพเป็นไงเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวมันตากฝนนะพี่น้อง บ่ให้เสียเวลาเด้พี่น้อง ปั่นเลยเด้ พ่นเลยเด้ ไป ไป ไปลุย พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ก่อนเตรียมพ่นพี่น้อง เตรียมแล้วเด้นี่ แก่เข้ามาพ่นในเฮือนพี่น้อง ฝนตกห่ำ มาแล้วพี่น้อง บรรยากาศเริ่มละ เริ่มละ เริ่มติดละพี่น้อง เริ่มติดละ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันว่าซั่น เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน จวดละพี่น้อง จวดละพี่น้อง จวดละ จวดละ บรรยากาศข้าวเปียกพี่น้อง บรรยากาศข้าวเปียก ต้องขนข้าวมาไว้ในเฮือนพี่น้อง มาพ่นอยู่เฮือน เปียกเมิดข้าวปีนี้ โอ้ย คักบ่ คักบ่ คักบ่นี่
คัก ขอไปหาทางใหม่ บ่เอาของแล้วก็บ่เอา พ่นอย่างเดียว
เออ เฟืองเปียกพี่น้อง เฟืองเปียก เฟืองเปียก ฝนตกฮำข้าว สภาพข้าวเปียกพี่น้อง ข้าวตากฝน ข้าวตากฝน แก่มาพ่นอยู่เฮือนพี่น้อง ลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ข้าวเปียก ข้าวเปียกแฮงพี่น้อง ข้าวเปียกแฮง
แม่น ข้าวเปียกแฮงพี่น้องเนาะ มันบ่อยากรอดปานใด แม่นๆ แต่ว่า โอ้ย แม่นว่ามันม่วนหยังบ่ 30 นาที
โอ้ เบิ่งสภาพแต่ละคนพี่น้อง จักหลายบ่หลายพี่น้อง พ่นตั้งแต่เช้าๆ ฮอดค่ำบัด
เบิ่งปริมาณข้าวนี่ประมาณ 30 สอบพี่น้อง
ประมาณ 300 กว่าสอบ
โอ้ บ่าวเจก็มาวะนี่ มา มันเป็นจังได๋บ่าวเจ ฮะ คักบ่
คักบ่ คักบ่
เป็นจังได๋ ฮะ
เมื่อย
เมื่อย บ่แม่น หมายถึงถามว่าข้าวแหม เกี่ยวแล้วล่ะบ่ เป็นจังได๋นี่ มื้ออื่นไปไสต่อนี่
โอ้ย กุลพองโลด
ปาด
ร้านแม่ฮ้าง
โอ้ย
ฮ้างลูกสอง
โอ้
เรื่องก้นบ่ต้องซอโลด โอ้ ยังน้อย
มันหากะสุกยอด
มื้ออื่นมื้อฮือพุ้นละ มื้อวันพุธพุ้นสิได้เบาแหน่จักหน่อย ตัดเอาจักรไปตัดข้าวหั่น
เมื่อยก็อยู่ซื่อเนาะ
โอ้ย มันจะค่ำนี่หิวข้าวแล้วนี่ แบกบ่ต้อนได้เลย พวกแบกกระสอบข้าวแล้วบ่มีโควิดดอก
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เอา
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้
อ เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ เชฟต้นพอแดกได้เด้
เบิดแล้วบ่หลายดอก ข้าว 280 สอบเท่านั้น
แค่นี้แหละ หนักแฮง
เอาไป วาง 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 วาง